สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมนะครับ หนุ่มการ์เด้นนะครับ การทำสวนไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับ เอาสับปะรดสีนะครับ มาติดตอไม้นะครับ เล็กๆน่ารักนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราต้องมีหนึ่งก็คือเศษไม้หรือ ตอไม้เก่าๆนะครับ ขนาดไม่ต้องใหญ่มาก สองนะครับ หาหน่อสับปะรดสี นะครับ หน่อไม่ต้องใหญ่มากนะครับ หน่อไม่ต้องใหญ่มาก วันนี้ผมจะลองใช้ตัว เอ อี ซี นะครับ แต่เป็น เอ อี ซี ป้ายหายนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ไม้มินินะครับ ในการมาติดกับตอก็จะสวยมาก เมื่อเราได้ตอไม้ที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้สับปะรดสีที่เรา อยากจะเอามาติดกับ ตอไม้แล้วนะครับ เราก็ ต้องหาอุปกรณ์ในการ รัด ให้เจ้าสับปะรดสีนะครับ กับตอไม้เนี่ย ติดกันแบบนี้นะครับ แล้วเวลาที่เรายึดติดนะครับ เราควรจะให้ยอดเขาตั้งขึ้น เพราะว่าเวลารดน้ำนะครับ น้ำมันจะได้อยู่ด้านใน ถ้าเรา ติดในลักษณะเอียงๆแบบนี้นะครับ ก็เวลารดน้ำไปเนี่ย น้ำมันก็จะไหลออกนะครับ ก็อาจจะทำให้สับปะรดสีของเราตายได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะติด แนวตั้งประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวเคเบิลไทนะครับ รัด หรือเพื่อนๆเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเคเบิลนะครับ ก็สามารถใช้ลวด ลวดก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเชือกอะไรก็ได้ครับ ที่เรา จะทำการมัดหรือรัดเนี่ย ให้เจ้าสับปะรดสีนะครับ เขาติดอยู่กับตอแบบนี้ นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวเคเบิลรัดนะครับ จัดตำแหน่งให้ดีนะครับ รัดให้แน่นเลยครับ กล่าวว่า ให้สับปะรดสีนะครับ ไม่เอ็นเอียง รัดให้แน่นนะครับ แน่นแล้วนะครับเพื่อน แค่นี้เองครับ ก็เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ เราก็ได้สับปะรดสีนะครับ ติดตอไม้สวยๆ ที่พร้อมจะเอาไปแขวน ง่ายไหมครับ มีตอไม้เก่าๆนะครับ กับสับปะรดสีสวยๆนะครับ แค่นี้ก็สามารถทำให้บ้านของคุณนะครับ มีเสน่ห์ สวยน่ามอง ไปไปดูกันนะครับว่าผมจะเอาไปแขวนไว้ตรงไหนครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ ในการนำตอไม้กับสับปะรดสีนะครับ มามัดติดกันแล้วก็เอาไปประดับบ้านนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่มการ์เด้นให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ